นายแพทย์ Sittiporn Punyanitya นะครับ จากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับ ขอรายงานโครงการวิจัยหุ่นจำลองยางพาราเพื่อฝึกทักษะทางการแพทย์สำหรับนักศึกษานะครับ สำหรับ วัตถุประสงค์ของโครงการเราก็คือ เราจะประดิษฐ์หุ่นฝึกทักษะเพื่อการเย็บแผลและเจาะเลือดนะครับ โดยเราจะใช้วัตถุดิบหลักเป็นยางพาราธรรมชาติของประเทศไทยนะครับ เราจะผสมสารตัวเติมที่มีอยู่ในประเทศไทยทั้งหมดนะครับ โดยใช้สารเคมีที่เป็นมิตรต่อมนุษย์สัตว์และสิ่งแวดล้อมครับ เราจะทำการทดสอบวิเคราะห์ชิ้นงานต้นแบบตามกระบวนการวิทยาศาสตร์ นะครับ แล้วก็ทดสอบทดลองการใช้ผลิตภัณฑ์นะครับ โดย อาสาสมัครนะครับ เสมือนการปฏิบัติงานจริงนะครับ แล้วเราก็จะเผยแพร่เทคโนโลยีให้กับสาธารณชนครับ หลักการนะครับ การศึกษาระดับปริญญาตรีทางวิทยาศาสตร์สุขภาพ มีการกำหนดหลักสูตรการเรียนการสอนให้นักศึกษาต้องฝึกหัด ทักษะภาคปฏิบัติด้านหัตถการนะครับ โดยเบื้องต้นนักศึกษาทุกคนจะต้องได้รับการฝึกหัดกับหุ่นจำลอง ร่วมกับอุปกรณ์อื่นนะครับ เพื่อให้ได้เรียนรู้และเกิดความชำนาญก่อนนำไปปฏิบัติงานจริงต่อผู้ป่วย การเย็บแผลและเจาะเลือดเป็นหัตถการพื้นฐานที่สำคัญอย่างมาก ซึ่งนักศึกษาทางวิทยาศาสตร์สุขภาพจำเป็นต้องฝึกหัดให้ช่ำชองคล่องแคล่วนะครับ แผ่นฝึก ทักษะเย็บแผลและเจาะเลือดมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องนำเข้าจากต่างประเทศด้วยราคาแพง หลายร้อยบาทถึงหลักแสนบาทต่อชิ้น ส่วนใหญ่ใช้วัตถุดิบเป็นยางซิลิโคน ซึ่งเป็นสารสังเคราะห์ รวมมูลค่าการนำเข้าแล้วหลายร้อยล้านบาทต่อปี ดูจากภาพนะครับ ดูจากภาพแรกนะครับ อันนี้เป็นแผ่นยางซิลิโคนของต่างประเทศนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบเป็นแผ่นยางนะครับ ชิ้นงานสำหรับเย็บแผลและเจาะเลือดนะครับ ชิ้นงานหนึ่งก็จะตกประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาท ถึง สองถึงสามพัน บาทนะครับ รูปที่สองเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีขนาดเท่าของจริงนะครับ เราก็จะเห็นว่าเป็นการหัดเย็บฝีเย็บนะครับ ผู้ป่วยนะครับ ภายหลังการคลอดบุตรนะครับ อันนี้ก็มีมูลค่าเท่าของอ่ามีขนาดเท่าของจริง ก็มีมูลค่าประมาณ ห้าหมื่น บาท สำหรับ อีกรูปหนึ่งเป็นการฝึกหัดเจาะเลือดจากแขน นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมีราคาเป็นแสนบาทนะครับ สำหรับรูปสุดท้ายรูปขวามือเนี่ยนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราออกแบบแล้วก็ผลิตขึ้นเองในประเทศไทยนะครับ โดยใช้ยางพาราไทยของเรานะครับ มีมูลค่า ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาทนะครับ ก็ นับว่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ดังนั้นเพื่อช่วยลดดุลการค้าของประเทศไทย โดยเฉพาะการนำเข้าอุปกรณ์ฝึกเย็บแผลและเจาะเลือด ที่มีราคาแพงจากต่างประเทศนะครับ คณะผู้วิจัยจึงได้วิจัยพัฒนาประดิษฐ์คิดค้นสินค้าประเภทนี้ขึ้นเองในประเทศไทย โดยใช้น้ำยางพาราเป็นวัตถุดิบหลัก เราผสมสารตัวเติมที่ปลอดภัย เป็นแนวคิดจากภูมิปัญญาไทย มีความแปลกใหม่ระดับโลกนะครับ เราใช้เทคโนโลยี Bio Circular Green นับเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับยางพาราไทย จากผลงานเชิงประจักษ์ที่ผ่านมา คณะผู้วิจัยได้คิดค้นวิธีการกันบูดน้ำยางพาราสดแบบปลอดสารพิษ ให้คงสภาพอยู่ได้นานหลายปี โดยไม่ต้องใช้สารละลายแอมโมเนีย ดังนั้นสิ่งประดิษฐ์หุ่นยางฝึกทักษะขั้นสุดท้าย จึงมีความปลอดภัย มีต้นทุนการประดิษฐ์ที่ต่ำลง และจะมีราคาขายที่ถูกลง ต่อไปครับ วิธีการดำเนินงานวิจัยนะครับ เราก็จะใช้สารกันบูดนะครับ ที่เราผลิตขึ้นนะครับ เป็นวัตถุดิบหลัก แล้วเราก็จะผสมสารประกอบตัวเติมนะครับ ได้แก่ซิงค์ออกไซด์ ซัลเฟอร์ แคลเซียมปามิเตต ซิลิโคนอิมัลชัน พาราเบน โซเดียมไฮดรอกไซด์ แล้วเราก็ใช้เซลลูโลสนะครับ จากตะเกียบนะครับ เหลือทิ้งมาบดให้เป็นผง เป็นฟิลเลอร์นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่พยายามใช้สารที่เป็นอันตราย เช่น แซด ดี อี ซี หรือ ที เอ็ม ที ดี นะครับ เพื่อเป็น Accelerator หรือ Activator ครับ เราจะขึ้นรูปชิ้นงานนะครับ ขณะเป็นของเหลวในแม่พิมพ์ แล้วเราก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์ขั้นสุดท้ายคงรูปด้วยการอบแห้งที่อุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา การทดสอบวิเคราะห์สมบัติจำเพาะเชิงห้องปฏิบัติการต่อชิ้นงานต้นแบบ เราก็ทำการทดสอบค่าความเป็นกรดด่าง พบว่ามี พี เอช เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้า ซึ่งเป็นค่าที่ปลอดภัยต่อผิวหนังมนุษย์ เรามีทดสอบลักษณะปริมาณความชื้นนะครับ เราพบว่าปริมาณความชื้นเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะทำให้เชื้อจุลชีพไม่สามารถรอดชีวิตเจริญเติบโตในชิ้นงานได้ เราถ่ายภาพด้วย Scanning Electron Microscope จะเห็นว่าอนุภาคเซลลูโลสตัวเติมเนี่ยมีขนาดอยู่ที่สามไมครอน ซึ่งจะมีการกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอในของไหลที่เป็นยางพาราได้ครับ เราทดสอบ Energy Dispersive Spectroscopy เพื่อศึกษาเรื่องของธาตุองค์ประกอบที่พบในชิ้นงานนะครับ ก็จะพบว่ามีธาตุต่างๆที่เป็นสารปกตินะครับ ทั่วไปนะครับ ซึ่งไม่เป็นสารพิษนะครับ สารพิษที่เรา มีข้อห้ามก็อย่างเช่นแคดเมียมอย่างเช่นเมอร์คิวรีอย่างเช่นปรอทแล้วก็ตะกั่วครับอันนี้ของเราไม่มีนะครับเลย เราทดสอบสมบัติแรงดึงนะครับเพื่อแสดงว่าชิ้นงานของเรามีความทนทานแรงดึงใกล้เคียงกับผิวหนังมนุษย์นะครับแล้วก็มี elastic modulus มี tensile modulus ที่ค่อนข้างใช้ได้นะครับ เราก็เริ่มทำการทดลองหลังจากที่เราขึ้นรูปนะครับเราก็ทำแผ่นชิ้นงานของเราเนี่ยนะครับแล้วก็กรีดให้เป็นร่องนะครับให้เสมือนแผลของผู้ป่วยนะครับ แล้วเราก็ทดลองใช้งานจริงนะครับโดยอาสาสมัคร จากบุคลากรทางสาธารณสุขที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับ เราก็เริ่มทำงานไปมีแบบประเมินนะครับ เรา ทำการทดลองฝึกเจาะเลือดนะครับโดยการใช้แผ่นชิ้นงานแล้วเราก็ฝังนะครับท่อกลวงไว้ข้างในนะครับซึ่งมองไม่เห็นจากภายนอกนะครับแล้วเมื่อเราฉีดของเหลว เช่นน้ำสีแดงเข้าไปเนี่ยก็จะเหมือนกับทำให้เป็นหลอดเลือดเสมือนจริงนะครับเพราะฉะนั้นอาสาสมัครก็สามารถเจาะดูดของเหลวออกมานะเป็นการฝึกหัดเพื่อหัดเจาะเลือดอย่างแท้จริงนะครับตาม ผลการประเมินที่ออกมาก็อยู่ใน ความพึงพอใจที่อยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับผลผลิตนะครับเชิงประจักษ์เราก็พบว่าชิ้นงานต้นแบบชิ้นสุดท้ายเนี่ยนะครับขั้นสุดท้ายเป็นแผ่นยางฝึกหัดเย็บแผลซึ่งได้ ผ่านการวิเคราะห์เชิงห้องปฏิบัติการครบถ้วนนะครับผ่านการทดลองฝึกใช้งานปฏิบัติจริงแล้วนะครับซึ่งมีความเป็นไปได้นะครับ เราก็เขียนบทความลงตีพิมพ์ในวารสารวิชาการนานาชาตินะครับหนึ่งบทความ เรายื่นจดสิทธิบัตรไทยสองเรื่องนะครับเป็นการเย็บแผลและเจาะเลือดนะครับ ผลลัพธ์นะครับน้ำยางพาราชนิดกันบูดที่เราผลิตขึ้นนะครับสามารถแปรรูปเพื่อผลิตสร้างสิ่งประดิษฐ์แผ่นยางได้จริงนะครับชิ้นงานสุดท้ายมีสมบัติเชิงฟิสิกส์เคมีและชีววิทยาตามผลการวิเคราะห์ทดลองทางห้องปฏิบัติการ สอดคล้องกับเกณฑ์มาตรฐานวิชาการ ว่าปลอดภัยและมีประสิทธิภาพนะครับการทดลองใช้งานจริงพบว่ามีคุณภาพใช้ฝึกงานได้ผลดีอย่างน่าพึงพอใจ นะครับจากการประเมินของอาสาสมัคร ผลกระทบนะครับก็จะเกิดสิ่งประดิษฐ์ไทยนะครับที่มีศักยภาพก่อให้เกิดคุณประโยชน์เชิงเศรษฐกิจและสังคม ช่วยลดการนำเข้ามีศักยภาพเพิ่มการส่งออกและสนับสนุนให้ประชากรไทยมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างยั่งยืน เกิดมีนวัตกรรมสัญชาติไทย จัดเป็นดัชนีตัวชี้วัดเชิงนวัตกรรม จะไปช่วยส่งเสริมยกระดับขีดความสามารถทางการแข่งขันระดับโลกของประเทศไทย ให้เลื่อนขั้นไปสู่ระดับแถวหน้าในเวทีโลก ช่วยสร้างสรรค์เศรษฐกิจของชาติให้รุ่งเรืองร่ำรวยมั่งคั่ง รัฐบาลก็สามารถปรับปรุงพัฒนาสวัสดิการสังคม ทำให้พลเมืองทุกคนทุกชนชั้นอยู่ดีกินดีมีความสุข ข้อค้นพบใหม่ นะครับของเราก็คือกระบวนการถนอมน้ำยางพาราสดให้คงความบูดเน่านะครับจากงานวิจัยเราได้ตีพิมพ์และจดสิทธิบัตรแล้วนะครับพบว่ามันจะคงสภาพไม่บูดเน่าได้นานเกินกว่าสองปีโดยไม่ต้องใช้แอมโมเนียนะครับเราจะใช้วิธีต้มน้ำยางนะครับตั้งแต่หลังกลีบนะครับแล้วก็เติมใส่สารเคมี นะครับที่เป็นมาตรฐานอาหาร เราใช้สารเคมีวัตถุดิบที่มีอยู่ในประเทศไทยเพื่อประดิษฐ์ชิ้นงานขั้นสุดท้าย อันนี้เราก็เริ่มทำการเผยแพร่นะครับ ความคิดแนวคิดของเราให้กับสู่ชุมชนสาธารณะโดยทั่วไป ครับ สำหรับแผนงานต่อยอดนวัตกรรมยางพาราของเรานะครับเราก็คิดจะทำน้ำยางพาราหล่อแบบ ที่มีคอมพาวแบบใหม่นะครับซึ่งเป็นสารที่มีในประเทศไทยและปลอดสารพิษ นะครับเราจะประดิษฐ์นะครับสิ่งของใช้ทั่วไปเช่นยางพื้นสนามเทียมที่มีตัวเติมแบบใหม่นะครับเราจะทำเบาะยางกระจายแรงกดทับนะครับผลิตจากน้ำยางพารากันบูดผสมน้ำมันปาล์มนะครับ เราจะทำการวิเคราะห์นะครับศึกษาน้ำยางโปรตีนต่ำเพื่อผลิตลดโปรตีนให้ลดลงไปอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเภสัชอุตสาหกรรมที่ต่ำกว่า สองร้อย พี พี เอ็ม นะครับ ก็จะลด ทำให้เป็นยางที่สามารถใช้ทางการแพทย์ได้ ด้วยการฝังในครับ เรามีแนวคิดว่าเราจะทำ เครื่องมือแพทย์ชนิดฝังในนะครับอย่างเช่นพังผืดเพื่อไว้ซ่อมไส้เลื่อนนะครับทำหลอดเลือดเทียมนะครับทำเอ็นเทียมกล้ามเนื้อเทียม หรือทำเป็นสแกฟโฟลโครงค้ำสำหรับวิศวกรรมเนื้อเยื่อเป็นต้น ครับ จบการนำเสนอครับขอบคุณครับ นายแพทย์ Sittiporn Punyanitya นะครับจาก